มีสินเชื่อตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ บุกตลาดคึกคักกว่าเดิม โดยมีข้อเสนอดอกเบี้ยวันละ 1 บาท เงื่อนไขดีนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ตรงใจ เพราะว่าเป็นสินเชื่อในรูปแบบของบัตรกดเงินสด กดเงินสดได้เมื่อไหร่ก็ได้ แบบนี้ก็ดีนะ ใช้ยามฉุกเฉินเนี่ยจะดีมากๆ เป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสด ttb Flash จากธนาคาร ttb ธนชาต ให้วงเงินเนี่ยที่ 5,000 ถึง 500,000 หรือว่าไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ คุณก็คำนวณดูก่อนนะว่าคุณจะได้วงเงินเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ต้องค้ำ แล้วก็เป็นวงเงินพร้อมใช้ด้วย ไม่ใช้ก็ไม่เสียดอก ถ้าใช้เนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ย 4.99% ต่อปี หรืออยู่ที่ 0.42% ต่อเดือน คิดประมาณว่าบาทกว่าๆนั่นเอง แต่โปรดีๆแบบนี้เขามีให้แค่ 4 เดือน จากนั้นเนี่ยเขาก็จะคิดดอกเบี้ยปกติก็คือไม่เกิน 36% ต่อปี แล้ว ttb Flash เนี่ยมันดียังไง มันเป็นวงเงินฉุกเฉินที่หากว่าคุณต้องการจะใช้เงินเนี่ย คุณกดเงินได้เลยที่ตู้ ATM ทุกตู้ทุกธนาคาร หรือจะโอนเข้าบัญชีตัวเองก็ได้ แล้วคุณก็จ่ายคืนขั้นต่ำเพียง 3% หรือว่าคุณเลือกที่จะผ่อนเป็นงวดๆตามที่คุณสะดวก เขาก็ให้สิทธิเนี่ยเฉพาะคนที่มีอายุ 20-60 ปี รายได้อยู่ที่ 15,000 บาท แล้วก็อายุงาน 4 เดือน ส่วนอาชีพอิสระก็สามารถสมัครได้ แต่ว่าขอให้มีรายได้ที่ 30,000 บาทขึ้นไป แล้วก็มีอายุธุรกิจกิจการหรือว่าอาชีพที่ทำเนี่ยอย่างน้อย 2 ปี สมัครได้ก็แค่เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคาร สมัครปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา ซึ่งอาจจะใช้เวลา 1-3 วันทำการ คุณจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ ตกลงแล้วก็นัดรับเอกสารกัน ซึ่งคุณก็ควรจะเตรียมเอกสารไว้ ก็คือบัตรประชาชน เอกสารแสดงรายได้ statement ธนาคาร แล้วก็ทะเบียนการค้าหรือว่ารูปหน้าร้านอะไรต่างๆ ซึ่งมันสมัครง่ายมาก แต่การอนุมัติก็อาจจะไม่ได้ง่ายนัก ลองดูก็ได้